สวัสดีครับเพื่อนๆก็พบกับช่องเจ๋งเป้ง Amazing อีกแล้วนะครับ ก็ อาจจะหายไปหน้าหายตาไป ประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ ก็โดยเนื่องจากว่าในเขตพื้นที่สัตหีบ มีกิจกรรมของกองทัพเรือนะครับ ก็ มีการฝึกคอบลาโกกันนะครับ ก็เลยอาจจะติดภารกิจครูพิมพ์ติดภารกิจก็เลยไม่ได้ไปลงคลิปลงอะไรกันครับเพื่อนๆก็อาจจะเห็นว่าบนโต๊ะนี้มี โล่รางวัลอยู่นะครับ ก็สืบเนื่องจากเมื่อสิ้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับครูพิมพ์ก็ได้ไปรับรางวัลจากหม่อมเจ้าอุทัยกัลยาภานุพันธ์นะครับ พระราชปนัดดา พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 นะครับ ก็ ไปรับที่ เขาเรียกไหนนะ เมืองโบราณเมืองโบราณนะครับ ก็วันนั้นก็เราก็ไปกันทั้งครอบครัวนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกียรติอันสูงยิ่งสำหรับครอบครัวเรานะครับ วันนั้นครูพิมพ์ก็ไปรับด้วยเนื่องจากเป็นกรรมการสตรี สากลแห่งประเทศไทยนะครับ น่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ ถ้าจำไม่ผิด จำหน่วยงานเขาไม่ได้ ก็เรื่องราวจะเป็นยังไงในวันนั้น ก็เดี๋ยวไปดูกันอ๋อลืมบอกไปนี่เมื่อปี 64 ของผมก็ได้นะครับ แต่ได้ในส่วนของกีฬาเรือพายนะครับ เป็นผู้ทำคุณประโยชน์ด้านกีฬานะครับ ก็เป็นชมรมเรือพายจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็ไปรับมาเหมือนกันครับผมเดี๋ยวไปดู เรื่องราวในวันนั้นจะเป็นยังไงครับไปครับ
กำลังใจในการขับเคลื่อนการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ที่เป็นคุณประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติสืบไป แล้วแต่จะโปรด
มาพิลม เขมาภิรโต เจ้าวาดวัดหงส์เจ้าตำบลบางพูดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี พระครูวิธานวรวาตะวันออกเขตคลองสามวากรุงเทพมหานคร นางยุวภาทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม นายพงษ์สวัสดิ์กายอรุณพิสุทธิ์ปลัดกระทรวงยุติธรรม นายบุญชอบเจริญ นายกเทศมนตรีปู่เจ้าสมิงพราย จังหวัดสมุทรปราการ พันตำรวจเอกพิสุทธิ์จันทรสุวรรณผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางปูจังหวัดสมุทรปราการ ร้อยตำรวจเอกธนาวุฒิดวงจินดา รองสารวัตรสอบสวน สถานีตำรวจภูธรสำโรงเหนือ จังหวัดสมุทรปราการ นาวาโทหญิงพิมพกาพิทักษ์กร ประจำกรมสารบรรณช่วยปฏิบัติราชการแทนแผนกกีฬากิจการพิเศษฐานทัพเรือสัตหีบ นางสุมนทาเจริญศิลป์วัฒนธรรมจังหวัดสมุทรปราการ นายนนทจิตเนตรพุกนะยุติธรรมจังหวัดสมุทรปราการ นางกิติมากีอารีพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสมุทรปราการ นางจันจิลาไทยบัณฑิตพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชลบุรี พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดระยอง พัฒนา สังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพะเยา พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุบลราชธานี นางวรรณภาสุขคงผู้อำนวยการกองตรวจราชการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นายวีรพันธ์พวงเพชรผู้อำนวยการสำนักงานคุ้มครองความประพฤติจังหวัดชลบุรี นายสุรไกรนวลสิริผู้อำนวยการสำนักงานยุติธรรมจังหวัดชลบุรี นางณ ชักพงมพรบุญชูศรีผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพพุทธมณฑล นางบุญสิตากันครูสถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการการุญยเวชจังหวัดชลบุรี นาง ขออภัยนายมงคลปีสุขเกษมที่ปรึกษาอัยการอธิบดีอัยการสำนักงานการสอบสวนสำนักงานอัยการสูงสุด นาวาโทหญิงพิมพกาพิทักษ์กร ประจำกรมสารบรรณช่วยปฏิบัติราชการแทนแผนกกีฬากิจการพิเศษฐานทัพเรือสัตหีบ นายพงษ์วิสิทธิ์ศรีบุญไทยประธานบริหารสถานีโทรทัศน์ดาราไทยทีวี นางสาวนิตยาภักดีสูงเนินที่ปรึกษาการตลาดและผู้ผลิต มิสเตอร์แดงยูซู บริษัท MMD Job Service จำกัด สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 3 บริษัทพนัส แอสสปีดจำกัด คุณมินมันตา พีระดลโกเศศกรรมการผู้จัดการบริษัท PSD จำกัด นายชัยวัฒน์ ทันทวี บริษัทเมืองน้ำฮาร์ดแวร์จำกัด นายสายพินขุนอุดม บริษัท บิวตี้ อินฟินิตี้ 99 จำกัด นางสาวสรัญลักษณ์ ผู้สมาคมสมาพันธ์แรงงานพิการแห่งประเทศไทย นายณรงค์ รูประดิษฐ์ สมาคมแรงงานคนพิการจังหวัดระยอง นายมิ่งขวัญนาคบัลลังก์ผู้อำนวยการสมาคมสตรีไทยสากลจังหวัดสมุทรปราการ ดร.สุภภัทรา อภิรักษ์วรชัย สภาสตรี นวัดวิถีจังหวัดสมุทรปราการ นายพัชระมโหฬาร กลุ่มงานประชาสัมพันธ์และพัฒนาเครือข่าย นายวสันต์แก้วงาม ผู้ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรม
มองกล้อง แล้วพวกตะอึก แมมแมม ถ่ายรูป
แมมมาแมมมา
เดี๋ยวพี่ได้เป็นอะไร
อ๋อ
พวกแก
ครับสวัสดีครับผมนายพัชระมโหฬารนะครับจากกลุ่มงานประชาสัมพันธ์และพัฒนาเครือข่าย สำหรับวันนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ ได้รับเสนอชื่อมารับประทานรางวัลเทพมเหศักดิ์ประจำปี 2516 ก็ต้องบอกว่า ปลื้มใจและดีใจครับ ก็ด้วยตัวเองก็ทำงานด้านการสังคมส่วนหนึ่งก็เรื่องของการจัดกิจกรรมต่างๆให้ องค์กร สมาคมชมรม ต่างๆนะครับเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการส่วนหนึ่งแล้วก็การเผยแพร่ภารกิจให้กับองค์กรชมรมสมาคมต่างๆในหลายๆจังหวัดที่ผ่านมา ในครั้งนี้ก็ถือเป็น นิมิตหมายที่ดีที่ได้รับประทานรางวัลในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
ชัยพรภูผารัตน์นะครับ อดีตผู้อำนวยการสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทย ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะครับ ที่ปีนี้ได้รับรางวัลพระมเหศักดิ์นะครับ เนื่องจากการทำคุณงามความดีเสียสละเพื่อสังคมนะครับ ก็ขอให้รักษาความดีนี้นะครับ สืบไปครับ ขอบพระคุณครับ
นาวาโทหญิงพิมพกาพิทักษ์กรนะคะรู้สึกภูมิใจเป็นอย่างมากที่ได้มารับรางวัลเทพมเหศักดิ์ในครั้งนี้นะคะ ก็จะรักษาคุณความดีนี้ไปตลอดค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะดิฉันวรรณภาสุขคงค่ะผู้อำนวยการกองตรวจราชการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะก็เคยปฏิบัติหน้าที่เป็นพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสมุทรปราการค่ะก็ภูมิใจกับรางวัลมเหศักดิ์นะคะซึ่ง ส่งเสริมคนทำความดีนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการส่งเสริมให้คนพิการได้มีอาชีพนะคะ แล้วก็มีรายได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ ก็มอบให้กับเครือข่ายที่สนับสนุนนะคะ ที่พัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะคะ ก็ รู้สึกภูมิใจนะคะ แล้วก็ อยากจะเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับคนพิการทุกคนรวมทั้งเครือข่ายที่สนับสนุนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการส่งเสริม การจ้างงานคนพิการและการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการค่ะ สังคมเราจะดีขึ้นนะคะ ถ้าทุกคนช่วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
เลยค่ะ
ครับผมนายไกรสรพัฒนายินดี นายกสมาคมวิทยุสมัครเล่นฉะเชิงเทราและประธานชมรมเวียทางหลวงครับ
ก็มีความรู้สึก
ความรู้สึกวันนี้ครับที่มาได้รับ
ที่
รางวัล
วันนี้มารับรางวัล ก็ถือว่าเป็นเกียรติสูงสุด ที่เราได้รับนะเพราะหนึ่งด้านเราช่วยสังคม มานานมากอะโครงการเวียทางหลวงเราทำตั้งแต่ปี 40 ครับแล้วก็ได้ช่วยสังคม ได้ช่วยคนที่ อุบัติเหตุบนท้องถนนเยอะมากครับแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลรอดชีวิตก็เยอะมากครับ แต่ก็ทุกองค์กรเราเนี่ยเวียทางหลวงเราทำด้วยใจ โดยไม่หวังผลตอบแทนครับ